พาผู้ชมครับไปต่อกันที่จังหวัดพิษณุโลกกันบ้างครับจะพาไปดูการละเล่นพื้นบ้านที่หาชมได้ยากครับเพราะว่ามีความเกี่ยวข้องที่เกี่ยวเรื่องกับความเชื่อของท้องถิ่นด้วยครับเรียกว่าการเล่นนางด้งครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการละเล่นพื้นบ้านที่เรียกว่านางด้งของชาวบ้านชมพูหมู่ที่3ตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับการเล่นลักษณะนี้นะครับเป็นการละเล่นที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณจนกลายเป็นประเพณีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อสืบทอดไม่ให้สูญหายครับ ผู้สูงอายุคนเก่าคนแก่ของหมู่บ้านนี้นะครับเล่าให้ฟังว่าการละเล่นนางด้งนั้นเป็นจะต้องเล่นในเวลากลางคืนนะครับยกเว้นวันพระและจะเล่นกันในช่วงเทศกาลสำคัญเท่านั้นนะครับนางด้งจะมีคนเข้าทรง2คนตามความเชื่อนะครับเมื่อได้เข้าทรงแล้วนะครับก็จะถือกระด้งเป็นอาวุธคอยเฝ้าสากและหวงสากมากที่สุดเมื่อมีใครเข้ามาจะเอาสากนางด้งก็จะไล่ตีครับส่วนคนที่ไม่ได้เข้าทรงก็จะเป็นคนดูนะครับและจะเข้าไปแย่งสากเมื่อมีคนเข้ามาแย่งสากก็จะถูกนางด้งไล่ตีเรียกเสียงหัวเราะอย่างสนุกสนานครับซึ่งเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่หาชมได้ยากครับ ส่วนที่บ้านกุยขวางอำเภอบางระกำพิษณุโลกเช่นเดียวกันครับชาวไทยทรงดำจำนวนมากมีการจัดงานประเพณีไทยทรงดำภาคเหนือประจำปี 2559 ครับซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยทรงดำรวมทั้งเป็นกิจกรรมที่ทำให้ชาวไทยทรงดำนั้นได้พบปะสังสรรค์กันด้วยครับโดยมีชาวไทยทรงดำจากจังหวัดกำแพงเพชรนครสวรรค์พิจิตรสุโขทัยเชียงใหม่และพิษณุโลกเดินทางไปร่วมงานจำนวนมากครับภายในงานก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับอย่างเช่นการแสดงรำแคนการแสดงฟ้อนรำไทยทรงดำซึ่งมักจัดในช่วงประเพณีต่างๆและในโอกาสที่ญาติพี่น้องมารวมตัวกันหรือกลับจากทำงานต่างจังหวัดที่ไม่ได้เจอกันมานานก็มีโอกาสได้พบปะกันในงานนี้นั่นเองครับ